สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาอยู่ที่ชั้น 7 นะคะ MBK นะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ Animate Cafe นะคะ ความบ้าซากุระของดิฉันนะคะ การแคปเตอร์ซากุระนะคะ ก็เลยนิดนึงนะคะ เมื่อวานนะคะ น้องบอกว่าอันนี้หรือยังก็บอกว่าความจริงอะเรามาหลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เคยถ่ายลงสักทีนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยนิดนึง ค่ะ หนึ่งพอจะมีประมาณนี้นะคะ ถ่ายให้ดูก่อน เดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่ สั่งแล้วนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ก็สามารถจะสุ่มได้นะคะ สุ่มเป็น ที่รองแก้ว <laughs> ได้นะคะ เขาจะบอกละเอียดมาก นะคะ สุ่มได้นะจ๊ะ น่ารักจังเลยอ่ะ อย่าหาว่าฉันอย่างนี้เลยนะ ฉันโตมากับเขา อันนี้เวอร์ชันโตแล้วนะ ฉันโตตั้งแต่แบบเวอร์ชันเด็กๆ แล้วก็มีแบบสินค้าของซากุระขายนะจ๊ะ อยากได้อะไรก็มาซื้อเอาเนาะ แบบนี้นะเธอ มีการกดซูมใกล้ซูมไกลนะจ๊ะ แต่ข้างหลังมันเป็นซากุระไง <laughs> นะคะ ก็เป็นคุกกี้เนยนะคะ เป็นรูปหมีแล้วก็เป็นนมเย็นนะคะ และที่สำคัญฉันได้นี่มาด้วย แผ่นรองแก้ว แต่แล้ว เคโลจังบ้าจังเลยอ่ะ <laughs> แต่ฉันรักเขา อย่าว่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ อย่าว่าฉันเลยนะ เพราะว่าร้านเขาว่ามันเป็นแบบเคาน์เตอร์นะ มันไม่มีแบบที่นั่งให้นั่งทานนะคะ ขออนุญาตจริง มันเป็นนมเย็นอะที่มันมีแบบ เหมือนซากุระไซรัปข้างล่างอะ เนี่ย มันจะแดงๆอยู่ข้างล่างอะ แล้วมันจะมีแบบเปรี้ยวๆนิดนึง มันไม่ได้หวานเหมือนนมเย็นน่ะ อธิบายไงดี ประมาณนั้นแหละ มันไม่ได้หวานแบบ หวานเหมือนนมเย็นน่ะ มันไม่ได้หวานแหลมอะ มันแบบ มีความแบบติดเปรี้ยวๆนิดนึง อร่อยดี กินหัวหมี่ไปเรียบร้อย ก็คุกกี้เนยปกติ แต่ตามที่เสียไปไม่ได้เสียเพราะอะไรเลย เพราะว่าฉันรักซากุระ <laughs> มีแค่นั้นเองนะคะ ก็ มาทานกันได้นะคะว่างๆก่อนจะดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองมาทานกันดูนะคะ ใครรักและชื่นชอบการ์ตูนแบบดิฉันนะครับ เติบโตมากับเขานะคะ ก็ มากันได้นะคะ ไม่ถึงวันที่26ธันวาคมนี้เท่านั้นนะ รีบๆมานะคะ26ธันวาก็จะเปลี่ยนเป็นการ์ตูนเรื่องอื่น นะคะ Animate Cafe นะคะ ชั้น 7นะคะ MBK Center จ้ะวันนี้ไปละบ๊ายบายจ้ะ ฉันไปปลื้มปริ่มกับเขาก่อน